สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของโครงการเราชนะนะคะ กลุ่มสี่นะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ การลงทะเบียนแบบนี้จะลงทะเบียนอย่างไรให้ได้ชัวร์ๆนะคะ พร้อมกับวิธีการยืนยันตัวตนและวิธีการใช้เงิน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนในการลงทะเบียนแล้วก็ วิธีการนะคะจะทำยังไงในคลิปนี้เราจะนำเสนอให้อย่างละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกลุ่มนี้นะคะสำหรับ กลุ่มที่สามารถลงทะเบียนเราชนะได้นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะคะ พร้อมกับจุดเคลื่อนที่นะคะในการลงทะเบียนของธนาคารกรุงไทยนะคะ จะมีจุดบริการเคลื่อนที่ให้อยู่แล้วนะคะ ในแต่ละ ในแต่ละจังหวัดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลในส่วนของโครงการเราชนะในเฟสที่สี่นี้นะคะ มีประชาชนกลุ่มไหนกันบ้างนะคะ ก็คือเป็นประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ก็คือเช่นเป็นประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอ่าอย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าถ้าเราไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะใช้แอปเป๋าตังได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง เช่นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ผู้พิการ หรือไม่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ ทีนี้ในส่วนของการลงทะเบียนนะคะ ก็คืออย่างที่เรียนตอนเบื้องต้นนะคะ ว่าเราก็คือไปสามารถสามารถที่จะ ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการลงทะเบียนกันนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปด้วยนะคะ ก็คือในส่วนของบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดนะคะ เพราะอะไรต้องเป็นสมาร์ทการ์ด เอ่อเนื่องจากว่าข้อมูลนะคะในการที่เรายืนยันการเป็นตัวตนของเราเองนะคะแล้วก็ข้อมูลที่จะลิงก์กับทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะคะจะต้องอ่านข้อมูลผ่านทางเครื่อง อี ดี ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรประชาชนของเราก็ควรจะเป็นบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดซึ่งถ้าใคร ไม่มีบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดก็สามารถจะติดต่อที่ เทศบาลนะคะของแต่ละจังหวัดนะคะเพื่อที่จะทำบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดนะคะที่สำคัญนะคะเราจะต้องกำหนดนะคะกำหนดในส่วนของ พิน พินหกหลักนะคะเพื่อที่จะใช้จ่ายในร้านค้าต่างๆ พินหกหลักนี่ต้องต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเป็นเอ่อเป็นรหัสส่วนตัวที่เราจะต้องพูดง่ายๆว่าเป็นความลับของเราเองนะคะเราจะต้องเก็บข้อมูลนี้ไว้ให้อย่างดีนะคะไม่บอกใครนะคะและที่สำคัญเราก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้พอเราไปถึงที่ธนาคารนะคะ เจ้าที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ เขาก็จะมีระบบในการลงทะเบียน ซึ่งหน้าตาก็จะคล้ายๆกับที่ ประชาชนของอย่างเราๆเองเนี่ยค่ะ ลงทะเบียน แต่ว่าอันนี้จะเฉพาะเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ก็จะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ ซึ่งระบบเนี้ยก็จะเป็นระบบที่เปิดให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ธนาคารอย่างที่เรียนไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ก็จะมีการยืนยันนะคะ ก็คือจะมีการเสียบบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็ให้เรากำหนดพิน เหมือนที่เรียนไปอะค่ะ ข้างต้นว่าเราต้องกำหนดพินเองของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีการถ่ายรูปนะคะอ่ะถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเราต้องไปวันวันไหนนะคะ เราก็ต้องแต่งตัวสวยๆหล่อๆไปนะคะอ่ะก็จะมีการถ่ายรูปเรานะคะ พร้อมกับถ่ายรูปบัตรประชาชนด้วยนะคะ มีการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะคะอ่าเสริมอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีการแจ้งชื่อนามสกุลนะคะ เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เบอร์โทรศัพท์ นะคะ ที่สามารถติดต่อได้นะคะ เช่นข้อมูลความสัมพันธ์ของผู้ติดต่อได้ ชื่อผู้ติดต่อได้ เบอร์โทรศัพท์ ทีนี้มาถึงในส่วนของขั้นตอนทุกอย่างทำเสร็จและเรียบร้อยนะคะ เราก็รอผลนะคะ รอผลเราชนะ เราจะต้องเช็คสิทธิ แล้วก็ต้องตรวจสอบสถานะนะคะ ว่าเราเนี่ยผ่านมาตรการต่างๆหรือเปล่า โดยเมื่อเราได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ เมื่อประชาชนได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ จะได้รับเงินนะคะ เป็นรายสัปดาห์นะคะ เป็นรายสัปดาห์ ซึ่งเงินเนี่ยจะโอนเข้าทุกวันศุกร์นะคะ หนึ่งพัน บาท ซึ่งงวดแรก งวดแรกนะคะ ย้ำนะ งวดแรกเนี่ยจะได้วันที่ ห้า มีนาคม เป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาทนะคะ หลังจากนั้นก็จะโอนเงินเข้าให้ทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท จนครบ เจ็ดพัน บาทนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ วิธีการใช้บัตรนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้บัตรประชาชนของเรานี่แหละค่ะ ไปตามร้านค้าต่างๆนะคะ ที่มี เครื่องหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้านะคะ ร้านธงฟ้าราคาประหยัดนะคะ ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ ซึ่งเราจะพกเพียงแค่บัตรประชาชนนี่แหละค่ะ แล้วก็พินหกหลักของเรานะคะ นะคะ ง่ายเลยนะคะ พกบัตรประชาชน ซึ่งสิทธิ์ที่เราจะได้รับนะคะ สิทธิ์ที่เราจะได้รับจะได้รับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ทีนี้เราก็มีสิทธิ์นะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ได้เหมือนกับ ท่านอื่นๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจุดบริการในจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ทางจังหวัดนะคะได้ร่วมกับคบจ.จังหวัดนะคะ เพื่อจัดทำแผนช่วยเหลือประชาชนที่จะต้องเข้าร่วมโครงการเราชนะนี้นะคะ มีจุดบริการตรงไหนบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มกันวันที่ สิบ กุมภานะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เราจะจัดอยู่ที่โรบินสัน ชั้นสองนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ จะจัดณที่ว่าการอำเภอนะคะ เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะคะอ่ะเริ่มกันวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ณที่ว่าการอำเภอเต่างอย อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะอ่าเวลา สิบโมงนะคะ จนถึง สิบ สิบห้านาฬิกานะคะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สิบห้า กุมภาพันธ์ อ่าณที่ว่าการอำเภอกุดบากนะคะอำเภอภูพานนะคะ เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาเหมือนกันนะคะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ ณที่ว่าการอำเภอโพนนาแก้วนะคะ ณที่ว่าการอำเภอกุสุมานนะคะ เวลาเดียวกันค่ะ สิบนาฬิกานะคะ จนถึง เอ่อ สิบห้านาฬิกานะคะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ณที่ว่าการอำเภอเจริญศิลป์นะคะ อำเภอบ้านม่วงนะคะ สิบนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาเหมือนกันนะคะ แล้วก็วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ณที่ว่าการอำเภอวาริชภูมินะคะ ณที่ว่าการอำเภอนิคมน้ำอูนนะคะ ค่ะ เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาเหมือนกันนะคะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ณที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสนะคะ ณที่ว่าการอำเภอคำตะกร้านะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเช่นกันค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ณที่ว่าการอำเภอพันนานิคมนะคะ ณที่ว่าการอำเภอส่องดาวเวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในจุดของการใช้บริการต่างๆนะคะ ก็จะมีประชาชนไปใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงที่ยังกำลังระบาดอยู่ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ยังต้องเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้านะคะ เอ่อ พกติดมือไว้ตลอดก็คือเจลล้างมือนะคะ เราจะต้อง เอ่อดูแลตัวเองด้วย safety ตัวเองด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะ เราก็ต้องให้ความสำคัญเช่นกันนะคะ ก็อยากจะขอความร่วมมือจากทุกๆท่านด้วยนะคะ เอาละค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้สุดท้ายจริงๆนะคะ พวกเราเพจสกลนครซิตี้ แล้วก็ดิฉันเองนะคะ สาวต๋อมค่ะ ประวีณาประมูลตานะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในส่วนของข้อมูลต่างๆที่ได้นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสกลนครในคลิปนี้นะคะ เกี่ยวกับโครงการเราชนะเฟสที่สี่นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งไม่มากก็น้อยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ หน่วยงานทางภาครัฐนะคะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดสกลนครเองนะคะ ที่พร้อมใจกันนะคะ จะอำนวยความสะดวก แล้วก็จะดูแลประชาชนจังหวัดสกลนครให้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะคะ หากมีใครมีข้อแนะนำหรือคำติชมนะคะ สามารถคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ทางเรานะคะ ก็จะนำไปพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันแชร์ในส่วนของข้อมูลตรงนี้ให้กับคนรอบข้างสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อๆไปนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในโครงการต่อๆไปหรือเฟสโครงการต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ